สวัสดีครับ ผมอาจารย์จ่อยจ้ำแจ่ว รายงานตัวนะครับ วันนี้ได้นำเรื่องกรรม เรื่องคนกับหมา มาเล่าให้ท่านได้ฟังนะครับ ไปฟังกันได้ครับ ไป เอามันไปไว้ข้างนอก ร้องอยู่ได้รำคาญ ฉันสั่งน้องสาวเอาลูกหมาออกไปไว้นอกบ้าน น้องสาวฉันเป็นคนที่ชอบหมามาก เจอที่ไหนเป็นไม่ได้ ต้องลูบคลำอยู่นานสองนาน วันนี้ก็เหมือนกัน เธอไปซื้อหมาจากสวนจตุจักร พันธุ์อะไรก็ไม่รู้แพงแสนแพง ตัวตั้งพันกว่า จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้รังเกียจอะไรนักหนาหรอกหมานะ แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมันชอบ เที่ยวฉี่เหม็นเต็มบ้าน ตั้งแต่น้องสาวฉันซื้อเจ้าหมาตัวนี้มา ฉันแทบจะประสาทกิน ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ตื่นมาฉันก็ต้องโวยวายแต่เช้าเพราะมันมา ขี้ ฉี่ตรงหน้าห้องของฉัน ดูมันขี้เต็มหน้าห้องเลย ยายแนนอยู่ไหน แกมาเอาหมาแกไป ไม่งั้นฉันจะตีให้ตายคามือเลย หมาอะไรแพงซะเปล่า ขี้เยี่ยวไม่เป็นที่เป็นทาง มาเอาไปเลยนะ แล้วมาจัดการเก็บให้เรียบร้อย ฉันกลับมาจากทำงาน เห็นยังอยู่ตรงนี้ละ น่าดู ฉันโวยวายอย่างนี้เกือบทุกเช้า หมาบ้าอะไรก็ไม่รู้ ขี้เยี่ยวตรงหน้าห้องฉันได้เกือบทุกวัน น้องสาวฉันก็พยายามจะสอนมันให้ถ่ายเป็นที่เป็นทาง แต่มัน ไม่จำเสียที ฉันอยากจะจับมันมาตี ก็สงสารน้องสาว เดี๋ยวจะหาว่าฉันใจดำ เพราะเขาก็พยายาม จะทำทุกอย่างให้ฉันชอบลูกหมาตัวนี้ พี่ดูมันสิ น่ารักไหม หวัดดีหน่อยเร็ว เจ้าเปรียว หวัดดีเร็ว หวัดดี เก่งจังเลย สวัสดีก็เป็น ไหนนั่งลงสิ นั่ง เออ ดีมาก น่ารักไหมพี่นัท นี่แนนนะ ฝึกให้มันรู้จักสวัสดีเมื่อวานเอง ดูสิ มันหวัดดีเป็นแล้ว เก่งจังเลย น้องสาวฉันท่าทางสดใส เมื่อเห็นเจ้าหมาตัวโปรดทำตามที่เขาสั่ง ฉันมองมันอย่างไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก ไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบมันเอาเสียเลย พี่ว่าอย่างนั้นละ ยังไงมันก็เป็นหมา จะฉลาดกว่าคนไปได้ยังไง เราอย่าไปเล่นกับหมามันมากนะ เดี๋ยวมันกัดเข้าจะเดือดร้อน เป็นโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมาแล้วจะยุ่ง ดูสิ น้ำลายหยด น่าเกลียด เดี๋ยวก่อนกินข้าวเราไปอาบน้ำฟอกสบู่ให้สะอาดนะ แล้วค่อยมากินข้าว หมาอะไรน่าเกลียด ดู น้ำลายเต็มปาก ยี ฉันร้องขึ้นทันทีเมื่อเห็นน้ำลายลูกหมาของน้องสาว ไปเลยไป ยายแนน เอามันไปไว้หน้าบ้าน แล้วเราก็ไปอาบน้ำด้วย ดูสิ เดี๋ยวน้ำลายกระเด็นเข้ากับข้าว ฉันจะตีให้ตายเลย ฉันโวยวายใส่น้องสาว น้องสาวก็รีบทำตามที่ฉันสั่งทุกอย่าง ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ฉันจึงไม่ค่อยชอบหมาตัวนี้เอาเสียเลย ทั้งๆที่คนในบ้านต่างพากันชอบหมากัน ว่ามันน่ารักต่างๆนานา แต่มันก็ไม่เคยมีความรักให้ฉันเห็นเลย ฉันเห็นมันทีไรขนลุกทุกทีเหมือนกัน น้ำลายมันไหลตลอดเวลา เห่าก็เก่ง ฉันแสนจะรำคาญ บางครั้งเวลากลางคืนฉันแทบไม่ได้นอน เพราะเสียงเห่าหอนของมัน น้องสาวฉันทำทุกวิถีทางที่ไม่ให้ฉันไม่สบายใจเรื่องหมา เพราะเขาก็เกรงฉันเหมือนกัน พี่นัท ตอนนี้เจ้าเปรียวยังไม่อดนม มันยังคิดถึงแม่มันอยู่ พี่อาจจะรำคาญหน่อยนะช่วงนี้ เพราะมันร้องหาแม่มัน แต่แนนจะพยายามไม่ให้มันร้องมาก เดี๋ยวคืนนี้แนนจะเอามันไปนอนด้วย มันจะได้ไม่ร้องมาก น้องสาวฉันรีบอธิบายเรื่องที่เจ้าหมาสุดที่รักของเขาร้อง เมื่อคืนให้ฉันฟังเป็นยกใหญ่ คนกับหมาจะนอนด้วยกันได้ยังไง หมามันสกปรกจะตาย เอาไปนอนด้วย เดี๋ยวหมัดก็ขึ้นหัวหรอก ทำอะไรอย่าให้มันมากไปนะ ยายแนน คนกับหมาจะนอนด้วยกัน ทำอะไรบ้าๆ ฉันบ่นและโวยวายหนักกว่าเก่า จนบางครั้งคนในบ้านรำคาญ แกจะเอาอย่างไรยายนัท หมามันทำอะไรให้นักหนา แกถึงได้บ่นทุกวัน ทำจริงๆ เกลียดมันมากหรือไงหมาน่ะ มันก็อยู่ของมัน แกก็น่าจะอยู่ของแกได้ แม่ยังไม่บ่นไม่โวยวายเลย แม่ เอาฉันไปเปรียบกับหมาได้ยังไง หมามันร้อง แม่ไม่รำคาญ แต่ฉันรำคาญ ไหนจะขี้จะเยี่ยวไม่เป็นที่เหม็นไปทั่วบ้านแล้ว เดี๋ยวกัดข้าวของพัง ฉันไม่อยากจะว่ามันนักหรอก แต่ไม่ว่ามัน ตีมันมันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อย เสียข้าวของไปเปล่าๆ รักหมารักกันให้ถูกวิธีสิ ไม่ใช่เห็นมันน่ารักอย่างเดียว ฉันเถียงแม่อย่างเป็นเรื่องใหญ่โต แม่ไม่พูดอะไร คงเป็นเพราะไม่อยากมีปากเสียงไปมากกว่านี้ เพราะฉันเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ค่อยจะฟังใคร จนคนในบ้าน ไม่ค่อยอยากจะพูดกับฉันเท่าไหร่นัก เพราะพูดกับฉันทีไร ฉันต้องเถียงกันไปทุกที และไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น ช่วงหลังฉันทะเลาะกับน้องสาว เพราะหมาของน้องสาวเริ่มซน กัดนั่นกัดนี่ จนข้าวของในบ้านพังเสียหาย ฉันบ่นทุกวัน จนเลิกบ่นเพราะขี้เกียจพูดมาก เพราะทุกคนในบ้านต่างพากันหาว่าฉันจู้จี้ขี้บ่น ฉันเลยไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่ เพราะคิดว่า ถ้าหมาน้องสาวไม่ทำให้เดือดร้อนฉันก็พอใจแล้ว แต่มันก็มีเรื่องมาให้ฉันต้องร้อนเป็นไฟ เพราะมันกัดเสื้อผ้าฉันจริงๆ แล้วฉันก็ไม่อยากโมโหเท่าไหร่ แต่ที่โมโหเพราะมันกัดเสื้อผ้าชุดใหม่ของฉัน วันนั้นฉันจำได้ว่าฉันตีมันแรงมาก ดึงโซ่ที่คอมันกระชากมาตี มันหนีฉันลนลาน ฉันไม่ยอมปล่อยมันหนีไปไหน ดึงโซ่มันมาอย่างแรง มันชักดิ้น น้องสาวฉันร้องไห้ใหญ่ว่าฉันใจร้าย ตีหมาเขาเกือบตาย แม่ก็ว่าฉัน บอกว่าเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ทำไมต้องตีมันมากมายขนาดนั้น อีกคนใจร้าย ดูสิเองตีมันจนชัก หมามันตัวเล็กเท่านั้น ทำไมต้องตีมันแรงขนาดนั้น เองไม่กลัวบาปกรรมมันบ้างหรือไงอีนัท เสื้อผ้าเองวางไม่เป็นที่เอง หมามันจะไปรู้เรื่องอะไร มันไม่ใช่คนนะมันเป็นสัตว์ เองจะให้มันรู้เรื่องอย่างคนได้ยังไง เรื่องเล็กน้อยทำไมไม่อภัยให้มันกันบ้าง เองไม่สงสาร น้องบ้างหรือ มันเลี้ยงของมัน มันรักของมัน เองตีมันจนชักอย่างนี้ น้องเองเสียใจมาก เองรู้ไหม แม่ด่าฉันเสียยกใหญ่ ฉันหันไปมองหมา มันนอนนิ่งเฉยๆ ฉันก็นึกสงสารขึ้นมาทันที ฉันคิดว่าฉันตีมันแรงไปหรือเปล่า แต่มันมายุ่งกับ ฉันก่อนทำไม ฉันไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมที่แม่ด่าฉันว่าฉันเป็นคนใจร้าย เองตีหมากรรมจะสนองเอง ฉันเดินกลับขึ้นห้องด้วยใจหดหู่อย่างบอกไม่ถูก น้องสาวฉันพาเจ้าหมานั้นไปหาหมอที่หน้าหมู่บ้าน ตื่นเช้าฉันก็เห็นมันนอนอยู่ใต้โต๊ะหิน มันเห็นฉันรีบหลบทันที ฉันรู้ว่ามันคงกลัวฉัน เพราะเห็นเขาบอกกันว่าหมานั้นมีสัญชาตญาณ รักใครมันก็รัก ใครไม่รักมัน มันก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้ คงจะเป็นความจริง น้องสาวฉันคงจะโกรธไม่ยอมพูดกับฉันเลย ฉันเริ่มรู้ว่ามันน่าจะโกรธมากที่ไปตีหมาของเขาเจ็บปางตายอย่างนั้น ฉันไม่กล้าแม้จะถามหรือพูดกับน้องและแม่เลย เป็นอย่างนี้ได้เกือบเดือน ที่แม่และน้องสาวทำท่าทางเย็นชากับฉัน จนในที่สุดฉันไปขอโทษน้องสาวและแม่ ไม่มีใครโกรธเองหรอก ยายแนนมันก็ไม่โกรธ เพราะมันก็รู้ว่าหมามันไม่ดีเองที่ไปกัดข้าวของของเองเข้า แต่เองก็ทำรุนแรงไป หมามันยังเล็กอยู่ ต้องค่อยๆสอนกัน ไม่ใช่ทำผิดแล้วตีมันอย่างนี้ ไม่ได้รู้เรื่องอย่างคนนะ ถึงได้พูดกับมันแล้วมันจะรู้เรื่อง ต่อไปเองก็เก็บข้าวของของเองเอาไว้ให้ดีๆก็แล้วกัน แต่ข้าว่ามันคงไม่กล้ากัดของแล้วละ ตีมันมากอย่างนั้น เป็นข้าข้าก็เข็ด แม่พูดยิ้มๆ แล้วหันไปมองน้องสาว แม่คงไม่อยากให้พี่น้องทะเลาะกัน เลยสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้น น้องสาวก็เลยหัวเราะออก ฉันเดินไปขอโทษน้องสาว น้องสาวยิ้มให้และขอโทษฉันแทนหมาที่กัดเสื้อผ้าของฉัน ฉันสบายใจขึ้นที่คนในบ้านพูดด้วย ไม่มีใครมองหน้าฉันด้วยสายตาแปลกๆ แต่ฉันก็ยังไม่ชอบหมาเหมือนอย่างเก่า แต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทางรังเกียจเหมือนแต่ก่อน คุณผู้ฟังที่รัก ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรมเลย แต่ฉันก็ต้องเชื่อ เพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเอง ตอนนั้นฉันไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนที่บริษัท ฉันเกิดอุบัติเหตุขึ้น ฉันว่ายน้ำเล่นที่น้ำตกอย่างสบายใจ ไม่เคยนึกเลยว่ากรรมจะมาสนองฉันในวันนั้น ฉันว่ายน้ำอยู่ดีๆ ก็เกิดอาการชาที่ขา หรือเรียกว่าตะคริว แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมมันเหมือนกับมีบางอย่างที่ทำให้ฉันร้องเรียกเพื่อนช่วยไม่ได้ ฉันพยายามร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน ฉันเริ่มจะจมลงไปใต้น้ำ พยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้น แต่มันเหมือนกับว่าฉันถูกดึงลงไป หายใจไม่ออกเหมือนโดนบางสิ่งบางอย่างรัดที่คอ แล้วกระชากอย่างแรง ฉันดิ้นรนอย่างทรมาน เจ็บปวดตามตัว เหมือนโดนของหนักทุบตี ฉันดิ้นอยู่ในน้ำอย่างทุรนทุราย หายใจไม่ออก เหมือนคนกำลังจะตาย ฉันหมดสติไป มาฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาล เพื่อนฉันเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ช่วยฉันขึ้นมาจากน้ำนั้น ฉันดิ้นทุรนทุรายเหมือนคนกำลังหนีอะไรบางอย่าง ไม่เหมือนคนจมน้ำเลย ร้องครวญครางให้ช่วย มือทั้งสองบีบคอตัวเองดิ้นไปดิ้นมา ชักจนตากับเนื้อตัวมีรอยช้ำเต็มตัว ฉันนอนคิดอยู่นานว่าทำไมเป็นอย่างนี้ แต่คิดไม่ออก จนกระทั่งกลับถึงบ้าน ฉันเห็นหมาน้องสาวมายืนจ้องหน้าฉัน ทั้งที่ปกติมันจะหลบหน้าฉันทันทีที่เห็นหน้าฉัน แต่คราวนี้มันไม่หลบ จ้องหน้าฉันแล้วเห่า เดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้าน น้องสาวฉันบอกให้มันเงียบ มันก็ไม่เงียบ กลับเห่าหอนเป็นการใหญ่ เหมือนว่ามีอะไรมันดีใจบางอย่าง ฉันปวดหัวมาก ที่ได้ยินเสียงมันเห่าหอน ฉันนอนหลับอย่างไม่เป็นสุข นอนทีไรจะฝันเห็นวันที่ฉันจมน้ำทุกที แม่พาฉันไปรดน้ำมนต์ที่วัด พระที่วัดท่านพูดเป็นนัยๆว่า ฉันกำลังชดใช้กรรมที่เคยทำให้เจ้ากรรมนั้นเจ็บปวด ฉันเลยต้องเจ็บปวดมากกว่าเขาหลายเท่า ฉันกลับบ้านนั่งมองหมาน้องสาวอย่างคิดได้ เจ้าเปรียวหมาตัวนี้เองที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของฉัน ฉันนึกถึงเหตุการณ์วันที่ฉันตีมัน ฉันกระชากคอมันอย่างแรง ตีมันด้วย ที่ฉันเจ็บปวดมีรอยช้ำตามตัวก็เพราะว่าตีหมาตัวนี้เอง ฉันเดินตรงไปยังหมาของน้องสาว แล้วพูดกับมันว่าฉันขอโทษที่เคยตีเจ้า ในวันนี้จะได้ถือโทษโกรธฉันเลย ขอเวรกรรมนั้นสิ้นสุดต่อกันในชาตินี้ อย่าได้จองเวรจองกรรมกันเลย ฉันหันมามองหน้ามัน แล้วมันก็เห่าเบาๆ ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่มีอาการปวดหัว และก็นอนหลับไม่ฝันอะไรอีกเลย และตอนนี้ฉันกับเจ้าเปรียวหมาของน้องสาวก็เข้ากันได้ดี ฉันรู้สึกรักสัตว์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมว ฉันรักและสงสาร ถ้ามันไม่มีบ้าน ฉันก็เก็บมันมาเลี้ยงไว้อยู่ในบ้าน จนทุกคนสงสัยว่าทำไมฉันเปลี่ยนไปได้มากขนาดนั้น ท่านผู้ฟังที่รัก เรื่องที่ฉันเล่านี้ฟังดูแล้วเหลือเชื่อ แต่มันเป็นความจริง เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ฉันเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง เวรกรรมที่สร้างกับเจ้าเปรียวหมาของน้องสาว ได้สนองฉันจนหมดแล้ว คุณผู้ฟังลองคิดดูว่า สิ่งที่ฉันเล่าเรื่องราวเวรกรรมนั้น น่ามีจริงหรือไม่ ส่วนตัวฉันคิดว่ามันมีจริงๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟัง กรุณากดติดตามให้อาจารย์จ่อยจ้ำแจ่วด้วยนะครับ